การที่สามก๊กโดดเด่นและทำให้ผู้คนสะเทือนใจเพราะนอกจากจะมีแม่ทัพผู้กล้าหาญแม่ทัพผู้มีชื่อเสียงอัจฉริยะบุคคลวีรชนผู้พีชีพคนดีมีคุณธรรมนักรบและผู้สูงส่งทั้งปวงแล้วยังมีกวีจำนวนมากที่ถูกมองข้ามด้วยเช่นกัน ถ้าหากพูดถึงยอดฝีมือด้านการประพันธ์ในยุคสามก๊กส่วนใหญ่แล้วจะนึกถึง7อัจฉริยะแห่งยุคเจี้ยนอันได้แก่อองซันตันหลิมสีกันเล่าเจินอิงช่าง ล้วนวีและคงหยงทั้ง7คนที่กล่าวมานี้มาจากหนังสือสารนิพนธ์วิพากษ์วรรณคดีของโจผีความจริงแล้วสุดยอดฝีมือณเวลานั้นก็คือ3พ่อลูกสกุลโจได้แก่โจโฉโจผีและโจสิด โจโฉเป็นอ๋องที่ครบครันทั้งด้านบุญและบูซึ่งหายากมากในประวัติศาสตร์จีนเขาไม่เพียงแต่มีความสามารถในด้านการปกครองฝีไม้ลายมือในงานประพันธ์ของเขายังลือลั่นนับพันปี บทกลอนของโจผีก็นับว่าไม่เลวทีเดียวแต่ผลงานที่โดดเด่นของเขาก็คือทฤษฎีวรรณคดีโดยเฉพาะตำราสารนิพนธ์วิพากษ์วรรณคดีข้างในประกอบด้วยบทความทางวิชาการซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการวิจารณ์วรรณกรรมจีน อย่างไรก็ตามผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของแวดวงวรรณกรรมในสมัยสามก๊กนอกจากโจโฉก็คือโจสิดโจสิดชื่อรองจือเจี้ยนลูกชายคนที่3ของโจโฉเกิดกับนางเปียนสีสติปัญญาเหนือใครในแผ่นดินเป็นกวีชื่อก้องเขียนโคลงฉันกาบกลอนชั้นเลิศมากมายจนมีคำกล่าวว่าหากปัญญาของคนทั้งแผ่นดินรวมกันเป็น10จักเป็นของโจสิดถึง7ส่วนที่เหลืออีก3ส่วนเป็นของคนทั่วไปรวมกัน โจสิดเป็นคนง่ายๆไม่เจ้ายศเจ้าอย่างจึงมีมิตรสหายมากมายเดิมทีโจโฉตั้งใจจะให้เป็นผู้สืบทอดเพราะประทับใจในความฉลาดเฉลียวและไหวพริบปฏิภาณ โจสิดสามารถตอบคำถามยากๆเกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองได้ฉะฉานในเวลาอันรวดเร็วเอาชนะโจผีพี่ชายคนโตที่เป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งทายาทได้เสมอแต่ทว่าข้อเสียของโจสิดคือความเป็นหนุ่มเสเพลเจ้าสำราญและการดื่มสุราเมื่อเทียบกับโจผีที่มีความเป็นนักการเมืองมากกว่ารู้จักสร้างสัมพันธ์กับเหล่าขุนนางในวังจนได้รับการสนับสนุนอย่างมาก ขุนนางหลายคนเข้าข้างโจผีนำโดยกาเซียงจอมเจ้าเล่ห์ส่วนโจสิดมีเอียวซิ่วกุนซือสมองเพชรคอยเสี่ยมสอนในบรรดาลูกของโจโฉผู้ที่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวที่สุดก็คือโจเจียงผู้ที่ฉลาดที่สุดก็คือโจสิดและโจฉองโดยเฉพาะโจฉองเป็นคนที่โจโฉโปรดปรานมากที่สุดโจโฉได้ตัดสินใจมอบตำแหน่งผู้สืบบัลลังก์ให้แก่เขามาตั้งแต่แรกแต่น่าเสียดายที่โจฉองอายุเพียง13ปีก็เสียชีวิตลง จึงทำให้โจโฉโศกเศร้าเป็นอย่างมากและเปลี่ยนแผนมาฝากความหวังไว้ที่โจสิดแทนการที่โจสิดอาจได้เป็นผู้สืบบัลลังก์ทำให้โจผีซึ่งเป็นพี่คนโตไม่อาจนิ่งอยู่เฉยได้ เป็นเหตุให้โจผีและโจสิดเกิดการแข่งแย่งกันขึ้น ครั้งหนึ่งโจโฉกำลังจะออกศึก โจผีและโจสิดต่างออกไปส่งทัพ โจสิดได้กล่าวบรรยายความดีความชอบของโจโฉโดยภาษาที่สละสลวย โจโฉได้ยินดังนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง โจผีรู้ดีว่าความสามารถด้านการประพันธ์และวรรณคดีของตนไม่อาจเทียบเท่าโจสิดได้ทำให้เขาไม่สบอารมณ์เป็นอย่างยิ่ง กุนซืออู่จื้อจึงแอบแนะนำเขาว่า ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น เพียงแค่หลั่งน้ำตาก็พอแล้ว ปรากฏว่าโจโฉซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก และรู้สึกว่าถึงแม้โจสิดจะฉลาดหลักแหลม แต่ในเรื่องของความกตัญญูและความเมตตากรุณายังสู้โจผีไม่ได้ โจสิดยังไม่รู้ตัวว่าความโปรดปรานที่โจโฉมีต่อตนเองค่อยๆเสื่อมถอยลง และยังคงทำตามอำเภอใจและละเมิดกฎอยู่บ่อยครั้ง ครั้งหนึ่งได้ทำผิดกฎระเบียบราชสำนัก โดยการนั่งรถม้าบนทางเฉพาะของกษัตริย์ อีกทั้งยังสั่งให้เปิดประตูวังเพื่อออกไปข้างนอก เรื่องนี้ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงเมื่อโจโฉทราบข่าวก็โมโหมาก สั่งให้นำตัวนายทวารมาประหาร แต่โจสิดยังคงไม่ระมัดระวังตนเองให้อยู่ในธรรมเนียม ให้เหล่าสนมและชายาสวมใส่ชุดหรูหราฉูดฉาด เคราะห์ร้ายถูกโจโฉซึ่งเป็นผู้ประหยัดมัธยัสถ์มองมาจากหอสูงเห็นเข้า จึงถูกลงโทษฐานละเมิดกฎเกณฑ์ อันเป็นเหตุให้ชายาของโจสิดต้องฆ่าตัวตาย อย่างไรก็ตาม ครั้งที่รุนแรงถึงชีวิต กลับเป็นเรื่องติดเหล้าจนทำให้เสียการใหญ่คริสตศักราช 219 แม่ทัพใหญ่โจหยินแห่งวุยก๊กตกอยู่ในวงล้อมกองทัพของกวนอูที่อ้วนเสียเมืองเกงจิ๋ว สถานการณ์เลวร้ายเร่งด่วน โจโฉจึงสั่งให้โจสิดนำทัพเข้าช่วยเหลือ แต่ก่อนออกเดินทางโจสิดดื่มเหล้าเมาจนไร้สติ ไม่สามารถออกเดินทางได้ทำให้โจโฉทั้งโกรธทั้งผิดหวัง เป็นเหตุให้ฐานะของเขาในสายตาของโจโฉตกต่ำจนถึงที่สุด ปีคริสตศักราช 220 โจโฉเสียชีวิตลง โจผีจึงตั้งตนเป็นฮ่องเต้ และในปีนี้เองถือเป็นปีที่สำคัญที่สุดในชีวิตของการสร้างผลงานการประพันธ์ของโจสิด ก่อนปีคริสตศักราช 220 โจสิดได้รับการเคารพนับถือจากเหล่าขุนนางและแม่ทัพในฐานะลูกชายวุยอ๋อง เสพสุขและลาภยศสรรเสริญ ผลงานของเขาในช่วงนี้ส่วนใหญ่ประพันธ์เพื่อการขับกล่อมในงานเลี้ยง แต่หลังที่โจผีขึ้นเป็นฮ่องเต้ โจผีก็เริ่มเปิดฉากการแก้แค้นโจสิดขึ้นทันที โดยเริ่มจากการสั่งประหารสองพี่น้องเต็งหงีและเต็งอี้ ผู้สนับสนุนโจสิดก่อน โจผีสั่งให้เขาแต่งกลให้ได้ภายใน7ก้าวมิฉะนั้นจะต้องถูกลงโทษประหาร ปรากฏว่าโจสิดยังเดินไม่ถึง7ก้าวก็สามารถขับกลอน7ก้าวอันเป็นที่เลื่องลือสืบต่อมานับพันปี กลอน7ก้าวมีใจความว่า ต้มถั่วทำน้ำแกงตะแกรงรองถั่วเหลือเพียงน้ำ เถาถั่วเผาใต้หม้อถั่วในหม้อก็ร้องกระซิก เกิดจากรากเดียวกันไฉนจึงรีบร้อนต้ม อย่างไรก็ตามถึงแม้โจสิดจะเป็นผู้ที่มีความโดดเด่นในด้านวรรณศิลป์แต่เขากลับล้มเหลวด้านการเมืองการปกครองและด้วยเหตุที่เขามีทักษะในการเมืองการปกครองที่ค่อนข้างต่ำทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่มีจุดจบอันน่าเศร้า ต่อมาโจผีขับไล่โจสิดออกจากเมืองหลวงหลังจากนั้นก็หาเรื่องถอดยศเขาทำให้โจสิดมีชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายไม่รู้ว่าวันไหนจะหมดชีพลง ภายหลังที่โจผีเสียชีวิตโจยอยก็สืบราชบัลลังก์ต่อแต่ก็ไม่ได้ทำให้โชคชะตาของโจสิดดีขึ้นมากนักเขายังคงต้องดำเนินชีวิตรันทดเช่นนี้มาเป็นเวลา12ปีจนกระทั่งสิ้นลมหายใจ ตลอดระยะเวลา12ปีสิ่งที่ทุกข์ทรมานที่สุดก็คือการถูกจำกัดอิสรภาพราชสำนักไม่อนุญาตให้เขาพำนักที่ใดที่หนึ่งเป็นเวลานานมักถูกสั่งโยกย้ายที่อยู่และไม่อนุญาตให้เขาไปมาหาสู่กับบรรดาญาติพี่น้อง โจสิดถวายฎีกาถึงพระเจ้าโจยอยเพื่อขอกลับเข้ารับราชการหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ถูกปฏิเสธทุกครั้งชีวิตของอัจฉริยะผู้นี้จึงไม่ต่างอะไรกับสัตว์ที่ถูกล้อมไว้ในคอกแม้แต่นิดเดียว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงจิตใจที่เต็มไปด้วยความปวดร้าวแม้แต่ด้านวัตถุก็ยังขาดแคลนเสื้อผ้าอาหารพูดได้ว่าแทบจะไม่มีใส่ไม่มีกินเขาเคยเป็นถึงลูกอ๋องน้องฮ่องเต้และอาฮ่องเต้องค์ปัจจุบันเมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่ได้รับลาภยศสรรเสริญกินดีมีสุขเสื้อผ้าอาภรณ์ครบครันช่างเป็นเรื่องยากที่จะบรรยายได้แต่ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้เขาเข้าถึงความเจ็บปวดของชีวิตได้ดียิ่งขึ้นดังนั้นลักษณะท่วงทำนองในการประพันธ์จึงเปลี่ยนไป ทำให้งานประพันธ์ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดของเขา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ